สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ มาในหัวข้อที่ชื่อว่าทำไมผู้ชายถึงชอบเล่นแอปหาคู่นะครับ อันนี้นะฮะเนื่องจากว่ามีสาวๆซุบซิบกันมามากมาย ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะในกลุ่มลับที่ชื่อว่ากลุ่ม Secret Room Plus นะครับที่ผมเปิดขึ้นมาเป็นกลุ่มสังคมเล็กๆของผู้หญิงที่ได้เข้ามาปรึกษาหารือกันเนี่ยนะครับและก็ topic ที่ผมเข้าไปแอบอ่านดูแล้วมีสาวๆคุยกันเยอะว่าเอ๊ะทำไมแฟนชอบแอบไปเล่นแอปหาคู่หรือทำไมผู้ชายที่คุยอยู่เนี่ยบังเอิญบังเอิญไปจับได้ว่าเขากำลังแอบเล่นแอปหาคู่เนี่ยผู้ชายเขาคิดยังไงหรือผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยคิดยังไงต่อให้โสดหรือมีแฟนแล้วมีเมียแล้วเนี่ยนะฮะทำไมยังจะไปเล่นแอปหาคู่อีกเอออันเนี้ยผมก็เลยวินิจวิเคราะห์นะจากประสบการณ์ตัวผมเองด้วยจากคนรอบๆตัวจากพวกเพื่อนผู้ชายหรือ คนที่ผมรู้จักเนี่ยนะฮะก็เลยประเมินออกมาได้ประมาณนี้นะฮะเอาหลักๆเลยนะอันนี้พูดแบบจริงใจไม่เฟกไม่เสแสร้งเลยนะเพราะเมื่อก่อนตัวผมเองก็เคยเล่นเหมือนกันช่วงที่แบบผมผมเด็กกว่านี้หน่อยนึงนะฮะยังไม่กลั่นกรองประสบการณ์มากขนาดนี้ผมก็เล่นเล่นเพื่ออะไรเพื่อความสนุกนะฮะจุดประสงค์เลยเนี่ยคือเล่นเพื่อความสนุกเล่นเพื่อแก้เบื่อนะฮะบางทีเราเบื่อในชีวิตประจำวันผู้ชายบางคนเนี่ยทำงานเยอะหรือคิดนู่นคิดนี่เยอะอะไรเงี้ยพอว่างปุ๊บก็เข้าไปเล่นในแอปพวกนี้เพื่อแก้เบื่อแก้เซ็งนะฮะบางคนวงเล็บเลยนะฮะบางคนนะฮะไม่ได้หมายถึงทุกคนหรือส่วนมากนะครับบางคนเล่นไปอย่างนั้นแหละไม่ได้คิดอะไรแก้เบื่อแก้เซ็งเหมือนผู้ชายเล่นเกมหรือผู้ชายที่แบบว่าติดดูบอลติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนมันก็ติดอย่างเงี้ยติดติดเพื่อแก้เบื่อไม่ได้คิดอะไรไม่ได้อะไรมันก็มีแต่อาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนมากจริงๆแล้วนะฮะจากผลสรุปของผมเนี่ยนะฮะส่วนมากจริงๆคือเล่นเพื่อหาเซ็กส์หรือความสัมพันธ์ทางเพศนะครับและส่วนใหญ่นะฮะหาแบบชั่วครั้งชั่วคราวด้วยนะครับไม่ได้ว่าหาแบบเพื่อจะมาเป็นเมียหรือเป็นแฟนในอนาคตนะครับผู้ชายที่เข้าไปในแอปหาคู่พวกเนี้ย หวังคาดหวังว่าจะได้พวก one night stand one night stand แปลเป็นไทยว่าอะไรบางคนไม่รู้แปลว่าการมีเพศสัมพันธ์กันแค่ครั้งเดียวหรือคืนเดียวแล้วจบกันไปแยกย้ายนะฮะส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้นะครับดังนั้นบางคนเนี่ยพอเริ่มคุยในในพวกแชทหาคู่หรืออะไรเงี้ยมักจะมุ่งประเด็นไปทางเรื่อง เรื่องบนเตียงหรือเรื่องทะลึ่งหรือถามคำถามว่าวิวหรือจีบแบบรุกอะจีบแบบไม่ได้จีบเพื่อเป็นแฟนไม่ได้แบบว่าชวนเดทชวนกินข้าวชวนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนใหญ่จะพูดไปแล้วสื่อไปในแนวอย่างนั้นเลยถ้าสมมุติสาวๆคนไหนที่เล่นแอปพวกนี้อยู่แล้วเจอประเภทพอจีบปุ๊บเจอปุ๊บแล้วพูดเรื่องทะลึ่งหรือชวนเข้าเรื่องทะลึ่งสิบแปดบวกตลอดเวลาเนี่ยพึงระวังไว้เลยนะว่าคุณไปเจอแล้วเหมือนที่ผมบอกคือไอ้พวกเล่นแก้เบื่อไอ้พวกเล่นหาความสนุกหา one night stand นะครับแล้วมันก็มีแบบนึงคือเล่นเพื่อหาพวก เอฟ ดับเบิลยู บี เหมือนที่ผมเคยพูดไปแล้วในไลฟ์ว่าความสัมพันธ์แบบ friend with benefit นะครับ คือความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนแต่เป็นเพื่อนที่มีอะไรกันได้ เพื่อนที่สามารถมีเพศสัมพันธ์กันได้ อันเนี้ยเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็หาแบบนี้เยอะ แล้วจะบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้หญิงไทยก็ยอมไปเล่นแบบนี้ด้วยเยอะเหมือนกันนะครับ ถามว่ามันดีไหม มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะแพ้ในเกมแบบนี้นะฮะ ผู้ชายเนี่ยสามารถนะแยกไอ้เรื่องความรักเรื่องความในใจกับเรื่องบนเตียงได้ แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยพอมีเรื่องบนเตียงเข้าไปแล้วเนี่ยไปไปมามาชอบติดใจกลายเป็นตกหลุมรัก แล้วมันก็เลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยมักจะผิดหวังกับไอ้ความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit หรือ เอฟ ดับเบิลยู บี เนี่ยได้มากกว่าผู้ชายเยอะนักนะครับ ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว หรืออยากจะตามหารักแท้หาแฟนแท้ๆเนี่ยก็ถ้าสมมุติไปเจอผู้ชายในออนไลน์หรือในแอปหาคู่อย่างเงี้ยก็พึงระวังไว้ก่อน ถ้าเขาชวน สิบแปด บวกชวนคุยหรือจะมาแบบว่าเปิดประเด็นเลยว่าเฮ้ยเราเป็น เอฟ ดับเบิลยู บี กันไหมเรามาคบกันแบบ Friend with Benefit ไหมถ้าตัวเรามั่นใจว่าเราอ่อนไหวเราแบบตกหลุมรักคนง่ายหรือต้องการมีแฟนคนเดียวเนี่ยอย่าไปเล่นเกมกับคนพวกนี้นะฮะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งอันนี้ผมเจอกับเพื่อนผมใกล้ๆตัวนะฮะบางคนเขาไปหาไปตกเหยื่อ ตกเหยื่อไปหาพวกแบบเหมือนคนทำงาน sideline หรือขายบริการที่แอบแฝงมามันก็มีมีอยู่นะฮะในพวกแอปหาคู่เนี่ยมีเยอะเลยเหมือนกันนะฮะเด็กๆสาวๆเนี่ยบางทีแบบว่า เนียนๆมาเหมือนมาเล่นแอปหาคู่แต่จริงๆแล้วมาทำงานก็มีเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็มีเป็นเป็นส่วนน้อยนะฮะแต่มันก็มีถ้าสาวๆถามผมว่าเอ๊แล้วถ้าหนูอยากหาแฟนพี่อยากหาแฟนล่ะคะพี่จะไปหาได้ที่ไหนสำหรับผมนะ ด้วยประสบการณ์ที่ตัวผมเองก็เคยเล่นเพื่อความสนุกเนี่ยนะฮะผมจะบอกสาวๆไว้เลยว่าถ้าจะหาแฟนจริงๆอ่ะไปหาจากสังคมที่เราพบเจอตัวตนกันดีกว่านะครับที่ทำงาน ที่ออกกำลังกายหรือที่อะไรก็ตามสถานที่ที่มันเป็นสีขาวอ่ะที่มันเป็นที่ดีๆที่คนดีๆจะไปเจอกันหรือพบปะกันได้ดีกว่าที่คุณจะไปเสี่ยงพูดคุยสนทนาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่คุณไม่เคยเจอตัวตนที่แท้จริงมาก่อนนะฮะรูปอาจจะปลอมก็ได้หรือเรื่องราวชีวิตเขาประวัติโปรไฟล์ของผู้ชายแต่ละคนที่คุณเจอในแอปหาคู่มันอาจจะปลอมก็ได้นะฮะผมเดาเลยนะมีมีเป็นความจริงไม่น่าจะถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็ปั้นแต่งให้ดูดีให้เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จในการที่หาคู่นอนหรือหาเพื่อนร่วมสนุกเท่านั้นเองนะฮะอ่ะบางคนอาจจะเถียงว่าเอ้ยหนูหรือพี่ก็หาแฟนหาสามีไม่ได้จากแอปหาคู่นี่แหละมันก็มีนะฮะผู้ชายที่จะเข้ามาหาคู่แท้ๆแต่มันอาจจะมีน้อยนะฮะอาจสมมติถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยที่เข้ามาเพื่อตั้งใจจะหาเมียหาแม่ของลูกอะแต่ผมบอกเลยว่าในฐานะที่ผมเป็นผู้ชายนะแล้วผมก็เคยเล่นแอปพวกเนี้ยมันน้อยมากนะครับอย่าไปคาดหวังที่จะเจอความรักแท้หรือรักเหมือนในนิยายหรือในละครในซีรีส์ที่แบบโอ้เจอกันออนไลน์แล้วกลายเป็นเนื้อคู่อย่างเงี้ยมันยากจริงๆส่วนใหญ่มักจะโดนหลอกหรือมักจะแบบว่าเจออย่างที่ผมบอกเนี่ย one night stand หรือ friend with benefit เนี่ยเป็นซะเป็นซะเยอะนะฮะและบางคนเนี่ย สาวๆบางคนอย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นตอนแรกว่ามาถามผมว่าเอ๊ะทำไมแฟนเราเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วแต่ทำไมยังแอบไปเล่นแอปหาคู่อีกอันเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้ใจนะอ่ะผมบอกตรงๆนะบางคนผู้หญิงจับได้ผู้ชายอาจจะบอกเอ้ยไม่ได้คิดอะไรหรอกเล่นสนุกสนุกเล่นแก้เบื่อผมมีคุณแล้วเป็นแฟนผมจะไปเอาอะไรคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยไอ้เล่นแก้เบื่อหรือไม่ได้คิดอะไรเนี่ยคนเรานะถ้าบริสุทธิ์ใจซื่อสัตย์มีแฟนแล้วมีเมียแล้วไม่เล่นแอปหาคู่นะครับการที่เล่นแอปหาคู่เนี่ยมันคือเหมือนหาช่องทางให้ตัวเองได้ไปซุกซนไปลุกลี้ลุกลนหรือได้เจอคนใหม่มันเปิดโอกาสตัวเองอะเข้าใจไหมฮะคำว่าเปิดโอกาสตัวเองให้มีโอกาสได้ไปเจอคนใหม่อยู่ตลอดเวลาต่อให้เขามาอ้างเหตุผลว่าแก้เบื่อเล่นแค่สนุกสนุกไม่คิดจริงจังไม่ได้เจอใครอะไรเงี้ยแต่ใครจะรู้ล่ะเกิดเล่นไปสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เดือนหนึ่งสามเดือนแล้วไปเจอคนที่ปิ๊งกว่าหรือถูกใจกว่าคุณซึ่งเป็นแฟนหรือเป็นภรรยาอยู่เนี่ยเขาก็ต้องมีมีโมเมนต์มีช่องทางที่จะได้แบบว่าแวบไปเจอคนเหล่านั้นได้หรือไปมีเพศสัมพันธ์หรืออาจจะแอบจีบกันโดยที่คุณไม่รู้ก็ได้นะครับดังนั้นนะครับสาวๆที่มาปรึกษาผมหรือใครที่กำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่ว่าแฟนแอบเล่นแอปหาคู่เนี่ยนะฮะบอกเขาไปตามตรงเลยเปิดใจคุยกันแต่ไม่ต้องไปชวนทะเลาะไม่ต้องอาละวาดนะพูดกันซื่อๆอู้กันซื่อๆนะฮะพูดกันจับมือกันแล้วพูดด้วยความรักนะฮะบอกไปเลยว่าเราไม่ชอบนะที่คุณทำอย่างนี้นะครับถ้าเป็นแฟนกับเราเราขอได้ไหมว่าให้ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะถ้าอยากจะเล่นอย่างนี้คุณก็ควรจะเป็นคนโสดนะครับไม่ใช่มามีเมียมีแฟนแล้วมาเล่นแอปหาคู่มันไม่ถูกต้องมันคือการแสดงออกถึงความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจและมันจะทำให้ตัวตัวคนที่ เป็นแฟนเนี่ยจะให้ความไว้วางใจกับคนแบบนี้ไม่ได้ชีวิตมันก็จะกลายเป็นว่ามีแต่ความหวาดระแวงกลัวแฟนจะไปมีกิ๊กกลัวแฟนจะไปมีชู้นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะถ้าจับได้ว่าแฟนเล่นแอปหาคู่บอกกับเขาไปตรงๆว่าเราไม่ไม่ชอบเรารับไม่ได้นะให้เลิกทำซะถ้าเขาไม่เลิกทำคุณก็ต้องมานั่งคิดดูแล้วว่าคนแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับเขาเหมาะแล้วเหรอที่เขาจะเป็นคู่กับเราเป็นคู่ชีวิตหรือเป็นคนที่เราจะรักทุ่มเทให้ในขณะที่เขาก็ไม่ได้จริงใจกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็ยังหาช่องทางซุกซนเพื่อให้ใจตัวเองได้เตลิดเปิดเปิงอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ให้เก็บเอาไว้เป็นข้อคิดนะครับผมไม่ได้ว่ายุให้ใครตีกันหรือแยกย้ายแยกทางนะฮะแต่มันเป็นข้อคิดให้คุณได้คิดว่าอืมถ้าพฤติกรรมแบบนี้มันส่อเค้าถึงความไม่ซื่อสัตย์ในอนาคตแล้วเราก็ต้องมาตัดสินใจตัวเราเองว่าเราคู่ควรที่จะอยู่กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไหมหรือเราไม่มีทางเลือกในชีวิตต้องจำใจอยู่หรือเรามีทางเลือกที่ดีกว่านั้นให้ตัวเราได้ไปเจอคนที่ดีที่เขารักและจริงใจและไม่โกหกกับเราจริงๆนะฮะอันนี้ก็เลยเอามาฝากเป็นแนวคิดของผู้ชายที่เล่นแอปหาคู่นะครับแต่ถ้าสาวๆคนไหนที่มัวแต่เล่นแอปหาคู่เพื่อจะหาคู่แท้เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ สติและสมองสำคัญที่สุดนะครับรักออนไลน์หรือรักจากแอปหาคู่หรือไอการพูดคุยและตกหลุมรักคนที่ไม่เจอตัวเนี่ยผมพร่ำสอนอยู่เสมอเลยว่ามันเป็นจริงได้น้อยมากนะครับการที่เราไม่เจอกันและกันเนี่ยคุยผ่านกล้องคุยผ่านโทรศัพท์คุยผ่านเสียงผ่านข้อความอะไรเงี้ยมันเสี่ยงที่จะโดนหลอกหรือมันเสี่ยงที่ไอความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกปลอมๆหรือความรู้สึกที่เราเพ้อไปเองนะฮะบางทีพอไปเจอตัวจริงเนี่ยได้เจอตัวตนได้ได้สัมผัสกลิ่นของกันและกันได้พูดคุยหรือได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยนิสัยมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคุยออนไลน์เลยก็ได้นะฮะดังนั้นอย่าเพิ่งรีบไปตกหลุมรักคนที่เราไม่เคยเจอเราคิดเสมอเลยว่าคนคนนี้ยังเป็นคนแปลกหน้าอยู่ไม่เคยเจอไม่เคยอยู่ด้วยกันไม่เคยใกล้ชิดเนี่ยจงจงรักษาระยะห่างของหัวใจไว้ให้ดีนะฮะจะได้ไม่พลาดเลือกคนผิดเข้ามาในชีวิตหรือถูกหลอกทั้งทรัพย์สินเงินทองและทำให้เสียใจนะครับอันนี้ผมก็หวังดีนะฮะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ก็เอาความคิดแนวคิดผมมาฝากสาวๆกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆหลายคนในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็หาความสุขให้ชีวิตคู่ตัวเราได้นะครับอ่ะอันนี้นะฮะเป็นแนวคิดที่ผมดึงมาจากคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advance นะครับในคอร์ส On Advance เนี่ยผมจะสอนอย่างละเอียดเหมือนกันในเรื่องความสัมพันธ์แบบทางไกลหรือรักออนไลน์หรืออะไรเงี้ยนะครับรวมไปถึงเรื่องการสร้างเสน่ห์ให้ตัวผู้หญิงนะฮะเวลาเราจะเข้าสังคมหรือเราไปเจอผู้คนเนี่ยทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยมีความน่ารักมีความน่าสนใจแล้วก็คนรอบๆตัวเราเนี่ยจะชื่นชอบตัวเรานะฮะใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์เข้ากับคนยากหรือโดนคนหลอกอยู่เสมอเจอแต่ผู้ชายไม่ดีรับมือกับผู้ชายรูปแบบต่างๆไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยนะฮะแนะนำเลยให้มาเรียนในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advance นะครับผมสอนสาวๆอย่างละเอียดเลยตั้งแต่การปรับทัศนคติปรับบุคลิกภาพแม้กระทั่งการฝึกพูดฝึกยิ้มเนี่ยนะฮะมาฟังแล้วคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ขึ้นคุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้นถ้าสนใจก็ทักมาตรงนี้เลยฮะ ไลน์ at เทรนเนอร์วิค นี่นะครับมีแอดแล้วก็เขียน เทรนเนอร์วิค เหมือนที่ขึ้นอยู่นี่นะฮะแต่ถ้าใครไม่สะดวกจำไปพิมพ์ก็ถ้าดูผมอยู่ใน Facebook ลิงก์ ไลน์ แอดผมจะอยู่ข้างบนนะฮะดูอยู่ใน YouTube ลิงก์ ไลน์ แอดผมจะอยู่ข้างล่างนะครับสำหรับสาวๆที่ติดตามใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ Club Gig ด้วยนะฮะเวลารายการผมมาจะได้มีกระดิ่งติ๊งๆแจ้งเตือนนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าไอ้ปัญหาเหล่านี้ผมเอามาจากในกลุ่มลับ Secret Room Plus ถ้าสาวๆคนไหนสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มนี้นะฮะตอนนี้เปิดรับอยู่ทุกวันเลยนะฮะรับเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะครับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะฮะกลุ่ม Secret Room Plus เป็นสังคมเล็กๆที่ผู้หญิงช่วยเหลือกันและกันนะฮะบางคนถามว่าเฮ้ยเป็นรูปแบบยังไงอ๋อมันคือการที่สาวๆเนี่ยคนไหนมีปัญหาหรือมีเรื่องจะเล่าเนี่ยก็เข้าไปตั้งกระทู้ในกลุ่มเสร็จแล้วสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมาช่วยกันวินิจฉัยวิเคราะห์ให้คำตอบให้คำปรึกษาหารืออย่างเงี้ยมันคือสาวๆคุยปรึกษากันเองสนุกมากเป็นสังคมที่เอื้ออาทรแล้วก็รักกันดีนะฮะอันนี้ก็เลยเอามาฝากเอาไว้วันนี้นะครับหวังว่าสาวๆทุกคนจะโชคดีในความรักของตัวเองนะครับแล้วเจอกันครับ
จะทำอย่างไรให้ผู้หญิงน่ามองชวนมอง น่าคบหา น่าเข้าหา น่าค้นพบการดึงบุคลิกจุดเด่นของตัวคุณออกมา สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ผมมีเคล็ดลับการสร้างเสน่ห์มาฝากสาวๆของผมกันครับ อ้อน Advance เป็นคอร์สออนไลน์ที่ผมรังสรรค์มาจากประสบการณ์ชีวิตของผมนะครับ ในคอร์ส On Advance นี้นะครับ ผมจะสอนให้คุณได้รู้จักเสน่ห์ของตัวเอง ได้ปรับทัศนคติแนวความคิดบุคลิกจุดเด่นของตัวคุณ สิ่งเหล่านี้มันเป็นอาวุธสำคัญที่จะพัฒนาให้ผู้หญิงเป็นที่สนใจ สาวๆหลายคนมีปัญหาเรื่องไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าเข้าหาผู้คน เมื่อคุณได้เรียนในคอร์ส On Advance นี้ คุณจะรู้วิธีการปรับตัว การดึงเสน่ห์ของตัวเอง ผมสอนตั้งแต่ฝึกให้คุณยิ้มยังไง ให้มีเสน่ห์ การพูดคุยกับคน มีวิธีการเข้าหาผู้คนยังไง นำเสนอในรูปแบบการสอนที่เข้าใจง่าย ผมจะสอนเทคนิคในการเข้าหาผู้ชายเจ็ดสไตล์ เจ็ดบุคลิก คุณไปชอบเพย์บอยผู้ชายรูปหล่อ มีวิธีการยังไงที่จะทำให้คนหล่อหรือเพย์บอยมาติดใจในตัวคุณนะฮะ รวมไปถึงลีลาวิธีการอ้อนบนเตียง ผู้หญิงจะสามารถอ้อนผู้ชายให้เขาติดใจหลงไหลในตัวคุณได้ด้วยท่าทางอะไรบ้างนะฮะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหลงไหลนะครับ แล้วก็ติดใจในเสน่ห์บนเตียงของเราจนไปไหนไม่รอด ผมยังสอนให้สาวๆรู้จักวิธีการอ้อนในรูปแบบต่างๆ ให้เหมาะกับเสน่ห์และบุคลิกของแต่ละคน อย่างเช่นอ้อนแบบแบ๊วๆนะฮะ ถ้าใครมีความน่ารักหรือมีนิสัยที่น่ารักอยู่แล้ว จะเสริมเสน่ห์ให้คุณน่าสนใจ และก็ทำให้ผู้ชายติดใจมากขึ้น ทุกอย่างมีเทคนิครวบรวมเอาไว้ในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับ รวมไปถึงผมยังมีละครตัวอย่างเป็นแบบฝึกหัดนะครับ เป็นวิธีการอ้อนแบบไหนที่ควรทำ อ้อนแบบไหนที่ไม่ควรทำ บางคนดำเนินชีวิตคู่มาในแนวทางที่ผิดๆ เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ขี้งอนมากเกินไป อ้อน Advance จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ มั่นใจในตัวเอง รู้จักนำบุคลิกด้านดีของตัวเองมาใช้ และจะทำให้คนรอบกายคุณตกหลุมรักคุณ ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายของคุณนะครับ เพื่อนฝูงที่ทำงานญาติพี่น้องรวมไปถึงพ่อแม่แฟน มั่นใจในตัวเองมากขึ้น และมีความสุขกับชีวิตครับ อย่าลืมนะครับ On Advance แล้วเจอกันครับ